เป็น ตำแหน่งที่บทเรียนที่ 5 ตอนไพ่ขยายนะคะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็คือเขาประมาณว่า เขาปกป้องตัวเอง พยายามปกป้องตัวเองกับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะ ก็ถูกแล้วไง นี่ไง เขาปกป้องตัวเองกับสิ่งนี้ไง เพราะว่าบุคคลในครอบครัวก็คือต้องการกลับมาคบคืนดีเหมือนเดิม ก็เลยต้องprotect ตัวเอง ก็ถือว่าดี คนมันเคยแทงข้างหลังเราใช่ไหม มันก็แทงอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ อยู่คนเดียวค่ะ สวยและรวยมาก แม่ นี่ค่ะ ให้ยืนยันนะคะ นี่ค่ะ สวยและรวยมากค่ะ ถ้าคุณกลับไปแล้วคะ ชีวิตของคุณก็จะเป็นเหมือนเดิม ก็คือ รักสามเศร้าก็คือจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า งั้นเราก็ จงมองเห็นคุณค่าในตัว ของเรา เดินออกมา ปล่อยตายซะคนแบบนี้ ใช่ไหม อยู่คนเดียวสวยและรวยมาก ครับผม อยากทำอะไร อยากกินอะไร อยากไปไหน คุณทำได้หมด แต่คุณเป็นคนชอบอยู่คนเดียวมากกว่า เนี่ยคุณมีความสุขกับ เห็นไหม อยู่กับนกเนี่ย คุยกับนกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ อยู่คนเดียวสวยและรวยมาก หรือ อาจจะ ถ้าเป็น มือ อันนี้ถ้าเป็นพลังงานของคนในครอบครัวนะ แต่ถ้าเป็นพลังงานของมือที่สามนะ ก็คือประมาณว่า ฉันจะจัดการ สิ่ง คือฉันจะจัดการ ผู้หญิงคนนี้ทำให้เกิดแบบรักสามเศร้า ฉันจะทำให้แบบ ทำให้เธอเสียใจแบบกระอักเลือดตายอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย ฉันจะแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอมี เอามาเป็นของฉัน และสิ่งนี้ก็คือเป็นฉันที่จะเฉิดฉายเจิดจรัสที่ผู้ชายคนนี้จะเลี้ยงดูปูเสือ เพราะไพ่ใบนี้ก็ตีเป็นสองพลังงานคือ 1 รวยด้วยตัวเอง หรือ 2 ก็คือ มีคนเลี้ยง ถ้าตีเป็นมือที่3ก็คือเขาต้องการให้ผู้ชายคนนี้เลี้ยงดูปูเสือเขาใช่ไหม ให้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นพลังงานของบุคคลที่1ก็คือ อยู่คนเดียวสวยและรวยมากค่ะ ตีเป็นสองพลังงานนะคะ ชั่วมากมือที่3 Fucking bitch. The person never dirt dead body. Bitch and bitch and bitch and bitch. Bitch. It's the word, this word is just for you. มือที่3ฉันขอเรียกคุณว่า bitch.
ตำแหน่ง บทเรียนที่ 6 ตอนไพ่ขยายค่ะ เอามาดูกันนะคะว่า ตายหาไปยังบุคคลนี้ ไม่สบายนะคะบุคคลนี้นะคะ อะไรป๋าหนูว่าบุคคลนี้ ในเรื่องในไพ่ของหนู ไม่เกี่ยวกับป๋านะไม่เกี่ยวนะ บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อ วางแผน วางแผน อะ แต่ก็กลัวนะก็คือก็กลัวที่จะกล้าๆกลัวๆที่จะ กับสิ่งที่เขาคิดวางแผนไว้อะนะ เนี่ย คิดวางแผนต้องการ กลับมา ขอคืนดี ได้ไหม เป็นแค่ความคิดอะนะ เห็นไหมใส่เสื้อเกราะมาด้วยกลัวไง ถ้าถือดาบไล่ฟันก็คือ จะได้แบบ อะไรนะควบม้าหนีไง ม้าไม่ใช่หมา ม้า อันนี้ก็คือ เขาก็นั่งเสียดายเนาะ ก็มีผู้คนที่แบบหยิบยื่นให้เขาอะนะ ถามว่าเขาเอาไหมเขาก็เอานั่นแหละ แต่เขาก็คิดถึงคนเก่า ใช่ไหมมันอยู่ใกล้ๆมือใช่ป่ะมันก็ คว้ามาได้ใช่ไหมดึงมาก็ได้แล้วไงอะไรเงี้ย กับคนเนี่ยเหรอ เป็นเราเราไม่ไว้ใจนะ เราว่าสตอวะ เรามือที่สามไม่ทำอะไรให้กินไง ไม่ทำอะไรให้ไง เอาเป็นเงินอย่างเดียว เช้าก็เงิน สายๆอีก3 นาที5 นาทีก็เงิน Breathe in breathe out ก็ money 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 talking เขาชอบแบบนั้นไงเขาชอบโชว์ป๋าไงแล้วต้อง เขามีเงินก็ปล่อยเขาโชว์ไป ก็จงมีความสุขกับเงินของคุณที่คุณทำ คุณชอบโชว์พลังงาน ด้วยเงิน แต่ ผู้คนที่คุณให้เงิน เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในเงินของคุณหรอกเขาเห็นว่าคุณอะโง่ ที่คุณอะหลอกง่าย แค่นั้นเอง แต่คุณคิดว่าโอ๊ยผู้คนเหล่านี้ชอบฉันเหลือเกินอะไรเงี้ย นี่ไงควาย โอ๊ย I'm sorry ควาย ก็คือ โดนหลอก นี่ไง โดนหลอกลวง <laughs> ใส่ใจไม่เพ่ กรรมใครกรรมมัน จงอยู่ไปกับ ของเน่าๆที่คุณได้มาก็คือผีเน่ากระลงผุ ที่ระยะเวลาที่จะเกิดสิ่งนี้ก็คือ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยผีเน่ากระลงผุ ก็ ขอแสดงความยินดีแล้วนะคะ คุณผีเน่ากระลงผุ นั่นแหละ ก็มีความสุข เก็บกดไว้ให้ดีนะคะ ผีเน่ากับลงขุ อย่าให้หลุดมือไปนะ เก็บไว้รักษา ไว้ให้ดีๆ ตอนตายก็อย่าลืมตายพร้อมกันนะ จะได้ไปปีนต้นงิ้วพร้อมกัน ใจปะ นะ หมายถึงในเรื่องของในไพ่ค่ะท่าน